สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิไปสรุป 2 ตัวล่างเนาะนะครับสำหรับเลขล่างนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับเลขล่างนะครับในเลขชุดนี้นะครับเฮาสิไปที่หลักสิบหลักหน่วยใน 2 ตัวล่างนะครับสำหรับเลขล่างของเฮานะครับในสูตรที่เดินดีก็คือมีเลขอยู่2สูตรนี่นะ2สูตรนี้นะครับก็คือสูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 ตัวนี้เฮาเอามาเทียบนะครับ แต่ว่านะครับสูตรที่ 3 ตัวนี้เฮา เขียนผิดเนาะตัวสุดท้ายเขาเขียนผิดนะครับสูตรที่3นะครับ สูตรที่3ตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็นสูตรที่3มันเป็นเลขสูตร5ตัวเนาะก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆเพิ่น ก็แนะนำเพื่อนแจ้งมาอยู่นะครับเพื่อนๆเพิ่นแจ้งมาอยู่ว่า เลขอันหลักหน่วยสูตร5ตัวนี้ตัวสุดท้ายเขียนผิดเด้อว่าซั่นว่านะครับแต่ว่าเอ็ดก็ยังบ่ทันแก้เนาะนะครับก็คือในสูตรนี้นะครับนี่ก็คือสูตรนะครับ นี่คือสูตรนะครับในเลข5ตัวนะครับในหลักหน่วยล่างนะครับ5ตัวนะครับเนาะ หน่วยล่าง5ตัวนะครับในงวดที่ผ่านมาได้0 1 3 4 8 0 1 3 4 8ตัวนี้นะครับมันบวก2นะ9บวก2ได้3นะ9บวก2ได้3งวดนี้ได้5 6 8 9 3 5 6 8 9 3นะก็คือตัวนี้5 6 8 9ตัวนี้ต้องเป็น3นะครับ3นะครับ เอาเขียนผิดนะครับเอาขออภัยเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้เขาก็ลงไปตะโดดแล้วล่ะเพื่อนๆเพิ่นก็แจ้งมาอยู่ตะโดดแล้วแต่แอดบ่ทันแก้เนาะ มันจะต้องเป็นเลข3นะครับถึงจะถูกต้อง เป็นเลข3นะครับ ก็จะได้5 6 8 9 3นะครับในตัวนี้เนาะนะครับสำหรับในเลข5ตัวมานี่ตัวนี้นะครับ2สูตรนี้2สูตรนี้สูตรที่1และสูตรที่2ใน2สูตรนี้นะครับเป็นเลขสูตรที่เดินดีมากๆก็คือเป็น6ตัว สูตรหลักหน่วย6ตัวนะครับ หลักหน่วยล่าง6ตัวนะครับเดินยาวนะครับ สูตรที่1นะครับในงวดที่ผ่านมาได้4 5 7 9 0 1มาที่เลข1งวดนี้ได้4 5 7 9 0 1ตัวเก่านะครับได้ตัวเดิมนะครับเนาะ นะครับ ในสูตรนี้เนาะก็คือ4 5 7 9 0 1สูตรที่2นะครับสูตรที่2คือตัวนี้นะครับ6ตัวเท่ากันนะครับการประมวลผลเข้ากับมาตำแหน่งไว้มันจะเรียบร้อยได้6ตัวกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็เดินแบบนี้นะครับ6ตัวนะครับในหลักหน่วย ครับงวดที่ผ่านมา4 6 9 0 1ได้ตัวเหมือนกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันอยู่ตัวนึง นะครับก็มาที่เลข1งวดนี้ได้8 9 0 3 4 5 8 9 0 3 4 5นะครับ8 9 0 3 4 5ก็ตัวนี้เนาะเอา2สูตรนี้เทียบกันนะครับได้9045 9045เอาสูตร5ตัวมาเทียบนะครับสูตร5ตัวมาเทียบ สูตร5ตัวตัวนี้นะครับในงวดนี้ได้5 6 8 9 1ได้93 5 6 8 9 3นะครับ เอามาเทียบนะครับ5 6 8 9 3เอามาเทียบนะครับเนาะแต่นะครับในตัวเลขเราก็จะมั่นใจ2สูตรนี้มากนะครับมั่นใจ2สูตรนี้มากก็คือได้9045ตัวนี้9045เนาะแต่ว่าการเอาตัวนี้มาเทียบนะครับมันจะมีเลข2ตัวที่เหมือนกันก็คือเลข5กับเลข9เลข5กับเลข9นะครับเลข5กับเลข9 2ตัวนี้นะครับ9045 9045เอามาเทียบแล้วมี5กับ9นะ ตัวนี้9ชนนะครับแล้วก็5 5กับ9นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขในหลักหน่วยก็จะเด่นไปที่5กับ9กับจับเอาตัวเด่นเลยแต่ว่าตัวจริงๆของมันมี4ตัวนะครับก็คือ4ตัวนี้ นะครับถ้ามีหลัก10ก็ใส่เลยสำหรับหลัก10 2สูตรนี้นะครับหลัก10 2สูตรนี้ก็เดินดีกันเดินดีนี่เป็นสูตร8ตัวนะครับอันนี้เป็นสูตร6ตัวนะครับ6ตัวกับ8ตัวเนาะ แต่ว่านะครับในเลขสูตร2สูตรนี้นะครับเนาะก็ในงวดที่ผ่านมานะ ในหลัก10ของเฮาตัวนี้นะครับในหลัก10ล่างตัวนี้ นะครับในที่เฮานำเสนอเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาหลัก10นั้นหลุด นะครับสำหรับในหลัก10นะครับชนมา2สูตรก็จะเป็นสูตร2สูตรนี้ก็เดินดีนะครับในสูตรตัวนี้ก็เป็นสูตรหลัก10นะครับเป็นสูตรหลัก10นะครับ หลัก10นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ หลัก10มี2สูตร หลัก10ล่างนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีเลขอยู่7ตัวนะครับก็คือสูตรนี้เนาะ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้มีเลข7ตัวนะครับก็เป็นหลัก10นะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็มาที่เลข3นะครับ งวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับ8 1 2 3 4 5 6ได้ตัวเดิมนะครับได้ตัวเดิมก็คือได้ตัวนี้นะครับสำหรับสูตร6ตัวนะครับตัวนี้เป็นสูตร6ตัวนะครับก็คือตัวนี้ สูตร6ตัวนะครับ หลัก10ล่าง นี่นะครับ6 7 8 9 0 1เรียงแต้มนะครับ6 7 8 9 0 1สำหรับเลขนะครับในเลขชุดนี้6 7 8 9 0 1เนี่ย ก็จะมี2 2 3 4 5ไม่มีนะไม่มี2 3 4 5นะครับ สำหรับในหลัก10ตัวนี้ก็จะได้ไปที่นะครับ6 7 8 9 0 1นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่าสำหรับหลักหน่วยของเรานะครับเราก็จะจับไปที่2ตัวนะครับก็คือ5กับ9นะครับ5กับ9ถ้าเอาตัวนี้มาจับตัวนี้6ตัวจะได้12คู่นะครับ12คู่เอาทั้งหมดนี้เลยนะครับเนาะเอาทั้งหมดนี้เลยนะครับตัวเด่นก็จะเป็น6 8 6 8 1นะครับ แต่ว่าถ้าเอาทั้งหมดนี้เอามาจับตัวนี้ก็จะได้12คู่ นะครับ แต่ว่าเลขนะครับเนาะในเลขชุดนี้ถ้าเราจับมันก็จะได้12คู่คือเก่าเพราะว่าตัวนี้4ตัวตัวนี้ก็จะเป็น6ตัวนี้3ตัว3 4ก็12นะครับก็จะจับออกมาเป็นแบบนี้ได้12คู่นี่12คู่นะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเนาะนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้จับคู่กันเลยนะครับ6 9 6 0 6 4 6 5 8 9 8 0 8 4 8 5 1 9 1 0 1 4 1 5 12 คู่นะครับได้มา42 คู่เรื่องวันที่นี่นะครับสำหรับเลขเด่นนะครับเราจะไปที่เลขเด่นนะครับเลขเด่นในชุดนี้นะครับเดินยาวต่อเนื่องก็คือวิ่งล่าง2ตัว วิ่งล่าง2ตัวนะครับการประมวลผลนะครับใช้หลักแสนแล้วก็หลักสิบล่างหน่วยล่าง แล้วก็บวก3คงที่ได้เท่าไหร่บวก7 2บวก0ได้2 2บวก6เป็น8 8บวก3คงที่ได้1ไป7เป็น8 1กับ8มาที่8 0กับ7มา0 0กับ7มา0 4กับ1มา1 2กับ9มา2นะครับ3กับ0มา0 6กับ3มาด้วยกันเลยนะครับจับคู่กันมา6 3 1กับ8มา1งวดนี้ประมวลผลออกมาได้ไปที่2กับ9 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก3ที่ได้2 2บวก7เป็น9ได้2กับ9นะครับในเลขเด่นตัวนี้2กับ9นะครับ อยู่ในนี้นะครับเลขไม่มี2มีแต่9มีแต่9ครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะมีอยู่3คู่นี้ก็คือ6 9 8 9แล้วก็19นี่ก็คือตัวเด่น นะครับ ตัวเด่นในเลข ที่เป็น9นะครับ เพราะว่าเลขเด่น9นะครับ ก็จะมี3คู่นี้นะครับเด่น9วิ่ง9นะครับ นี่ก็คือตัวเด่นนะครับ ก็คือมันไม่มี ก็มันมี2กับ9 2มันมีเนาะนะครับ สำหรับเด่นล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือเลข2สูตรชนนะครับ2สูตรชนเป็นเลขเด่นนะครับนะ ชนนะครับเอาเทียบชน2สูตรนะครับชน2กับ3มา2นะครับตัวนี้นะครับไม่ชนจับคู่กันมา0 6ชน1กับ2นะครับมา1ชน5กับ6มา6ชน5มา5ชน2กับ3มา3นะครับ แล้วก็งวดที่ ล่าสุดนี่นะครับไม่ชนจับคู่กันมาแล้วงวดนี้นะครับก็ไม่ชนนะครับ งวดนี้ชน2ไม่มานะครับมาตัวที่ไม่ชนนี่งวดนี้นะครับเนาะ901 678 901 678นะครับเลขทั้งหมด6ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจับคู่กันนะครับจับคู่กันเลยนะครับไม่ชนในจับคู่กันเลยนะครับเนาะนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับจับคู่กันนะครับสำหรับในตัวนี้ก็คือ901678จับคู่กันนะครับ 901678นะครับ901นะครับ678นี่ก็คือเด่นล่างครับตัวเด่นล่างเนาะ ถ้าเราจับคู่กันนะครับ6996มีตัวนี้นะครับมี6996นะครับตัวนี้ นะ แล้วก็6776ไม่มีนะครับ9889 9889นะครับ 98 89ก็มีคู่นี้ นะครับ96 98 89แล้วก็0660มีคู่นี้ นะครับ แล้วก็0770ไม่มี0880มีคู่นี้นะครับ แล้วก็1661 1661ไม่มี1771ไม่มี นะครับ1881ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขก็จะมีอยู่5คู่เด่นนะครับ ไปที่5คู่เด่นนะครับ นี่นะครับ5คู่เด่น ในชุดนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ชนจับคู่กันนะครับในเลขอยู่นี้จะเด่นไปที่901 678นะครับ901 678อยู่ในนี้ก็จะมีทั้งหมดเลย มี901 678ทั้งหมดนะครับ แต่ตัวที่จับคู่กันนะครับเพราะว่าสูตรนี้ถ้าไม่ชนจับคู่นะ แต่ตัวที่เด่นนะครับก็คือเป็นเลข9ตัวนี้นะครับเลข9นะครับ ก็จะเด่น9นะครับเนาะนะครับสำหรับในเลขเด่นนะครับเนาะในเลขเด่น นะครับมันจะมีเลขวิ่งตัวเดียวนะครับก็คือถือว่าวิ่งตัวเดียวได้เลยนะครับวิ่งตัวเดียวสูตรที่1วิ่งตัวเดียวสูตรที่2นะครับแต่บังเอิญมันจับคู่กันมาวิ่งตัวเดียวนะครับก็คือ สูตรที่1ได้5สูตรที่2ได้0จับคู่กันมา วิ่งตัวเดียวนะครับ สูตรที่1ได้6สูตรที่2ได้3จับคู่กันมา งวดต่อมานะครับวิ่งตัวเดียวได้3สูตรที่2วิ่งตัวเดียวได้1จับคู่กันมางวดนี้นะครับ วิ่งตัวเดียวสูตรที่1ได้6วิ่งตัวเดียวสูตรที่2ได้0นะครับในชุดนี้นะครับก็คือมันจะจับคู่กันมาไหมแต่ว่าถ้าเป็น6กับ0นะครับถ้าเป็น6กับ0ถ้าเลขตัวนี้นะครับถ้าเป็น6กับ0นะครับในเลขเด่นนะครับ ในเลขเด่น2ตัวนี้ก็จะมี6กับ0นะครับใน6มี6กับ0เนาะ6กับ0 2ตัวนี้ ปกติมันจะจับคู่กันมาแต่ว่าถ้ามี6กับ0มันจะมี6 4แล้วก็6 5ตัวที่มี0ก็มี จะมีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับเลขเด่น นะครับอันนี้ก็คือตัวที่เราจับเลือกตัวเด่นนะครับ แต่ว่าสำหรับนะครับ ในตัวเลขนะครับตัวที่เด่นที่สุดก็คือเด่น9วิ่ง9นะ วิ่ง9ตัวเดียวนะครับสำหรับวิ่งล่างนะครับ9ตัวเดียวนะครับในงวดนี้9ตัวเดียวนะครับสำหรับเลขล่างนะครับ สำหรับในคู่เด่นของเฮานะครับตัวที่มี9มีอยู่3คู่นะครับก็คือ69 89แล้วก็19นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะก็ไปที่3คู่เด่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่รองแล้วก็รองลงไปทั้งหมด12คู่แต่เด่นไปที่3คู่นะครับแต่ตัวที่มาจริงๆนะครับก็จะมีอยู่2คู่ก็คือ69กับ60นะครับก็คือ60ตัวนี้นะครับ แล้วก็69ตัวนี้ นะครับ คือตัวที่เด่นมาในเลขเด่นเลยนะครับเนาะก็ไปชนที่หลักสิบหลักหน่วยด้วยนะครับ สำหรับเลขตัวเด่นนะครับก็วิ่ง9นะครับในงวดนี้นะครับวิ่ง9นะครับตัวเดียวแล้วก็วางที่9หลักหน่วยนะครับ วางที่9หลักหน่วยเลยนะครับเนาะ นะครับสำหรับตัวรูดนะครับตัวรูดตัววิ่งนะครับวาง9หลักหน่วยนะครับรูด9เลยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับผมเอาไปที่เลข9เนาะนะครับสำหรับเลขล่างของเรานะครับ วิ่ง9ตัวเดียวนะครับในรอบนี้นะครับเนาะ นะครับ วันนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่นี่ก็รู้ผลแล้วนะครับใครจะหมู่หรือจ่านะครับ นะครับ แต่ว่าเลขของเรานะครับในชุดนี้นะครับ ตัวที่เรามั่นใจมากก็คือหลักหน่วย หลักหน่วย4ตัวนี้มั่นใจเลยนะครับมั่นใจเลยนะครับ มั่นใจ4ตัวนี้0 9 0 4 5เนี่ย มั่นใจหลักหน่วยนะครับในเลขล่างนะครับแล้วก็นวดนี้9น่าจะมาให้เห็นนะครับสำหรับเลขล่างวิ่ง9รูด9วางที่หลักหน่วยนะครับคู่เด่นมี3คู่6 9 8 9 1 9นะครับสำหรับคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้นะเพื่อนไปเลยขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ